กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี FC เบิดสู่ผู้สู่คนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ พบพ้อกับบ่าวต่ายบรรยากาศยามแลงๆ พี่น้องเอ้ย อยู่เฮือนพ่อน้องเดือนคือเก่าพี่น้อง ป๊าดโธ่ เพิ่นขนอิฐมาไว้พี่น้องเอ้ย อิฐบล็อกอิฐหยังพี่น้อง จักหน่อยตั้งเสานี่ก็สิได้ก่อแอวพี่น้องเอ้ย ได้ขนมาไว้ เฮือนเฮากะรอให้เสาด่างแข็งก็สิเอาไม้ขึ้นพี่น้องเอ้ย ทำกองเมี้ยนเป็นระเบียบเรียบร้อยพี่น้อง มื้อนี้คือว่าอากาศฮ้อนแฮงหลายพี่น้องเอ้ย ฮ้อนอ้าวกะด้อมื้อนี้ แดดก็เผาขนาดเลย ป๊าดโธ่ พ่อน้องเดือนแก้เสื้อใส่เลยพี่น้อง <laughs> ขนดินบล็อกมาไว้พี่น้องเอ้ย เพื่อบัดเวลาตั้งเสาตั้งหยังแล้วก่อแอวก่อหยังมันก็สิบ่ได้ยากไปขนไกลเนาะ ขนมาเมี้ยน เป็นกองเป็นกองพี่น้องเอ้ย พู้นทางนั้นก็มี แต่ว่าฮอดฤกษ์งามยามดีเพิ่นก็สิได้ตั้งเสาตั้งหยังเลยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าอันนี้ก็ยังบ่ทันได้มื้อได้ยามเพิ่น ยังบ่ฮอดมื้อฮอดยามเพิ่นพี่น้องเอ้ย บล็อกที่เพิ่นขนมาเมี้ยน เรียนๆๆๆ เมี้ยนพี่น้องเอ้ย เพิ่นขนมาแต่บ่อนเพิ่นฝากไว้พู้นแหละพี่น้อง ดินบล็อกกะ ว่าแต่ก่อนรถเขาเข้ามาบ่ได้ คือว่าแหละ เขาย้านรถล้ม มันก็เลยวางไว้ทาง ฝากไว้ทางเฮือนเขาเจ้าพู้น แล้วเพิ่นขนมาแหน่ส่วนหนึ่งพี่น้องเอ้ย อยู่ทางพู้นพู้น บ่อนฮ่มกกลำไยพู้นแหละพี่น้อง โต้ น้องเดือน น้องโหน่ง <laughs> จับดีๆ เด้ ย่านตกรถนะ ขนมาไว้เรียนๆ เรียนๆ เมี้ยนแต่ทางข้างอะไรพี่น้องเอ้ย เวลาเฮ็ดมันจะง่ายพี่น้อง เฮือนเฮาก็รอแต่ว่าเฮาเทเสาดั้งมันเรียบร้อย รอแต่ว่ามันแข็งคักๆ พี่น้องเอ้ย เฮาจั่งแกะแบบแกะหยังแล้วเฮาก็สิได้เอาไม้ขึ้นไปใส่ เฮ็ดโครงหลังคาแล้วแหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามื้อนี้เฮายังบ่ทันได้แกะพี่น้องเอ้ย น่าสิเป็นมื้ออื่น น่าสิเป็นมื้ออื่นเช้าเฮาจึงสิได้แกะเสาพี่น้องเอ้ย คันว่าเฮาเอาไม้ขึ้น เอาไม้อันนั้นขึ้น เฮาก็สิให้พ่อน้องเดือนแหละพี่น้องเอ้ย ไปเอาขึ้นซ่อย ไม้โครงไม้หยัง <coughs> มื้อนี้เพิ่นก็ขนดิน ขนหิน ขนทรายมาไว้พี่น้อง
ใช่ พอดีครับ คนทำเลยครับ ขนอิฐบล็อกมาเมี้ยน
<laughs> กะเกียมเมี้ยนพี่น้องเอ้ย จักหน่อยเฮ็ด
มันจั่ง เฮาเฮ็ดมันจั่งสบาย
แม่นแหละ หินทรายที่ว่าเพิ่นขนมากับไว้นี่แหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นขนมาไว้ กองกองกองไว้ ว่าแต่ก่อนฝากไว้อยู่เฮือนเฮาพี่น้อง และบาดนี้มีทางเข้าเลยก็ขนเข้ามาเมี้ยนพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าได้ซื้ออีก ก็คือสิเข้ามาถอกฮอด มันเข้ามาเทฮอดเดิ่นบ้านเพิ่นพี้แหละพี่น้องเอ้ย อ้าว น้องเดือนกินหยังอะน่ะ มากินหมากพร้าว ตอนนี้สิลงไปนาพี่น้องเอ้ย ลงไปเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำก่อนพี่น้อง น้องบิวเพิ่นสูบน้ำใส่วานนี่จักเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ย แต่กับน้องสันติเนี่ยพี่น้อง แล้วก็สิไปหดผักบุ้ง ผักบุ้งอยู่นาเลยพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามแลงๆ พี่น้อง
สบายดีป้าลุง
อ๋อ โธ่ ข้าวนี่ก็ออกเบิดเลยพี่น้องเอ้ย ข้าวบริเวณใกล้ๆ กันกะ ของท่งไฮ่ท่งนาพี่น้องเอ้ย ข้าวเขียวเต็มท่ง บรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ย หอมหมากข้าวหุยหุย โอ้ ปลาในห้วยนี่ก็หลายอีหลีเนาะ จักมื้อก่อนสิพาแม่น้องแพร ชวนแม่น้องแพรมาสอนพี่น้องเอ้ย โอ้ ปลาบักหลาย ปาดโธ่ ข้าวพ่อน้องเดือน แม่น้องเดือนนี่ก็งามอีหลีพี่น้องเอ้ย โอ้ ออกเมิดเลย เป็นฮวงหมดเลยพี่น้องเอ้ย ข้าวถอกรวงเลย งามงามพี่น้อง เต้าแต่สะออนพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามแลงๆ พี่น้องเอ้ย อยู่กับทุ่งไฮ่ทุ่งนาแบบซี้แหละพี่น้อง โอ้ ปลาก็หลายหลายพี่น้อง บ่อนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่ ข้าวนาพ่อน้องเดือนนี่ก็ถือว่างามสมควรพี่น้องเอ้ย โต้ ลงมาเลาะชมบรรยากาศพี่น้องเอ้ย เก็บภาพบรรยากาศยามแลงๆ มื้อนี้อากาศร้อนกว่าปกติพี่น้องเอ้ย ว้า เจ้าน้องหมาก็มานำอีก หอมกลิ่นข้าวพี่น้องเอ้ย อากาศเย็นๆ ตอนแลงๆ อยู่กับธรรมชาติไปซี้แหละพี่น้องเอ้ย ไปเลาะเบิ่งข้าวนาเฮาเลยพี่น้อง เห็นข้าวออกแล้วก็สะออนพี่น้องเอ้ย เธอมาฝั่งนี้เป็นข้าวนาเฮาพี่น้องเอ้ย ข้าวก็เขียวขจีเลยพี่น้อง เต็มทุ่งเลย อ๋อ เธอพ่อน้องบิวเพิ่นดูดน้ำสูบน้ำใส่พี่น้องเอ้ย ข้าวก็เขียวกุ้มๆ โต ออกรวงนำแล้วพี่น้องเอ้ย ข้าวออกฮวงเลยสม่ำเสมอคักอีหลีพี่น้องเอ้ย แต่ว่าตัวนี้ข้าวเฮามันเป็นเพลี้ยไฟพี่น้องเอ้ย ตัวที่ว่ายังบ่ทันได้ออกรวงนี่พี่น้อง เหลืองๆ นี่ เป็นเพลี้ยไฟ จักสิออกบ่ออกดอกพี่น้องเอ้ย แต่ว่าตัวนี้นี่มันเป็นข้าวคนละแนวพี่น้อง ข้าวคนละแนว ข้าวที่ว่ามันเป็นเพลี้ยไฟนี่ก็มีอีกแนวหนึ่งพี่น้อง ที่ว่ามันบ่ถี่บ่หยังแหละ เอามาสามใส่นำหลังพี่น้องเอ้ย มาดำใส่นำหลัง มันเป็นเพลี้ยไฟพี่น้อง ข้าวที่บ่เป็นเพลี้ยไฟนี่ก็งามงามพี่น้องเอ้ย ตะเว็นก็ส่องพี่น้องเอ้ย แสงแดดก็ส่อง จั่งใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ อุ้ย นก มาเลาะเบิ่งเลาะชมนำกันพี่น้องเอ้ย ข้าวนาออกมาแล้ว ส่ำนี้ก็ถือว่างามเลยพี่น้องเอ้ย สำหรับนาแซงหรือว่านาปรังพี่น้อง ข้าวเฮามันเป็นข้าวพันธุ์เตี้ยพี่น้องเอ้ย บ่แม่นข้าวสูง ถ้าว่าใส่ข้าวสูงนี่หมากมันก็บ่ดีปานใด ฮวงมันบ่ดีปานใดพี่น้องเอ้ย ก็เลยใส่ข้าวพันธุ์เตี้ย ฝั่งนี้สิเป็นนาเพิ่นพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันได้ออกรวงนำ แต่ว่าข้าวเฮาออกรวงบ่แล้วมาฝั่งนี้ แต่สะออนพี่น้องเอ้ย ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย ข้าวออกเต็มทุ่งเลยบาดนี้ จักหน่อยก็สิได้เกี่ยวแล้วพี่น้องเอ้ย ว่าช่วงระยะเวลามันก็จ่อยับหม้อจ่อจานเข้ามาแล้วพี่น้องเอ้ย ข้าวนาปรังคือว่าบ่ได้ใช้เวลาโดนเลยพี่น้องเอ้ย 3 เดือนถือว่าได้เกี่ยวโลด นาเพิ่นก็ออกคือกันพี่น้องเอ้ย ข้าวแนวเดียวกับเฮา ข้าวแนวเดียวพันธุ์เดียวกับของเฮามันก็ออก ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย มาเขียวงามกะด้อแท้ ตัวนี้สิเป็นฝั่งนี่ สิเป็นนาเฮาพี่น้องเอ้ย โอ้ ป๊าดโธ่ เขียวกุ้มๆพี่น้อง จักหน่อยก็สิเหลืองเต็มทุ่งแล้วพี่น้องเอ้ย จักหน่อยก็สิสุกแล้วข้าว โธ่พี่น้องเอ้ย เขียวงามแล้ว ไปเบิ่งน้องสันติหดผักก่อนพี่น้อง โอ้ ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย ข้าวในนาเขียวคักอีหลี โธ่ พ่อน้องบิวเกือเป็ดเกือไก่พี่น้องเอ้ย บินจวดๆ อยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้องเอ้ย แบบซี้แหละ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ น้องสันติหดผักพี่น้องเอ้ย นี่สิเป็นคลองน้ำ คลองน้ำหรือว่าร่องน้ำที่ว่าเฮาเฮ็ดกับพ่อน้องเดือนมื้อก่อนแหละพี่น้อง ไหลไปใส่นาเพิ่นเลย โอ้ น้องสันติก็หดอันนั้นอยู่พี่น้อง หดผักอยู่พี่น้องเอ้ย กอไผ่ที่เฮาเอามาปลูกมื้อก่อนนั่นก็ตายพี่น้องเอ้ย ตัวนี้บ่เป็น แต่ว่าสามต้นนี่คือว่าเป็น สี่ต้น พี่น้องเอ้ย เขียวๆนี่คือว่าเป็น มีใบมีหยังเลย ถือว่าเป็นแล้วพี่น้องตัวนี้ แล้วก็ต้นนี้ แตกยอดแตกหยังแล้วพี่น้องเอ้ย มีแหนงมีหยังเลย น้องสันติหดพี่น้องเอ้ย ผักบุ้ง แบ้มาลักกิน แบ้มาลักกินเบิดไปหลายเติบพี่น้องเอ้ย โอ้ มันกินเบิดใบมัน ต้นหมากเผ็ดก็กำลังสิเริ่มกระจีเป็นดอกพี่น้องเอ้ย กำลังเริ่มเป็นดอก เป็นหมาก ว่าสิให้น้องสันติเอาฝุ่นลงมาใส่ พี่น้องเอ้ย กกนี่ก็แม่น ผักคะเป็นแล้วพี่น้องผักคะหรือว่าสะอมเลยพี่น้อง ปลูกยอดปลูกหยังเลย เอาลงมาปลูกไว้ น้องสันติอนามัยอัน ทำความสะอาดคุมหมกเพชรพี่น้องลกต้นหญ้าต้นหยังออก ต้นผักต้นหยังที่ว่าเราปลูกไว้สิได้เอาฝุ่นมาใส่ อื่น ฝุ่นมาใส่พี่น้องมันกำลังเริ่ม กระจีดอก แต่ว่ามันขาดฝุ่น ใบมันก็สิอยากเหลืองๆแน่เราต้องเอาฝุ่นมาใส่พี่น้องเอ้ย ต้องลกต้นหญ้าต้นหยังออกเพราะว่ามันสิญาดฝุ่น เถ่าแม่ก็มานำพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
มาตัดเอาผักบุ้งพี่น้องตัดเอาอันนั้นตัด เจียนผักบุ้งเพราะว่าแบะกินเฮาแหละตัดออกเนาะ ให้มันโป่งใหม่นะแม่
ให้มันปรุงขึ้นมาใหม่
ถ้าแม่เพิ่นตัดออกพี่น้องเอ้ย ตัดแล้วก็เอาฝุ่นมาใส่ใหม่ ตัวที่ว่าเราตัดออกเราก็สิไปให้งัวกินพี่น้อง ผักบุ้งกินยังเหลือแต่อันนั้นเลยยังเหลือแต่ลำพี่น้องฉีกแซ่อยู่ แบนมาลักกิน
หาแม่ตัดลูกแม่ขี้งอกพวกนี่
เพนนี่
ตัดออกพี่น้องถ้าบ่ตัดมันสิบ่เป็นมันสิตาย
แม่นแหละ เราตัดเอายอดใหม่เนาะ
แม่น
เอาฝุ่นเอาหยังมาใส่ให้มันออกยอดใหม่
เอาฝุ่นตัดออกอันนี้ ตัดมันแบบแม่ตัดนี่
เอาล่ะพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็สมมาพาควรเราก็สิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวต่ายนี่เด้อพี่น้องพบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยบ่าวต่ายสิได้กล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป่ะลุง
ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเลย ไปละพี่น้องเอ้ย